หนาวบ่ฮะเอาผ้าห่มตุ่มมาเลย
หนาวแล้ว <laughs> หนาวสิเนาะ แต่ยังได้ของมาดู
บ่ย่างขากระเท่าได้บ่
บ่
พ่อใหญ่หลานก็คือเจ้านี่ล่ะ
เป็นไงใครแน่หรอบ่
จักปีเราเหรอ แต่เจ้าเป็นจักปี
7-8 ปีแล้วบ่
ฮะ
7-8 ปีแล้วบ่บัง
โอ้พ่อใหญ่หลานกำลังได้4 ปี เออ ไปดอกลูกข้าไป
อันนี้เก็ตละมาแล้วนั่น ราคาเท่าไหร่น่ะมาเอาเองน่ะ เอาแดดได้เลย เอาอีกหน่อย แล้วบ่ให้กี่เห็นบ่ โอ้ อันสวัสดีครับคุณหมอครับ ผมพาพอมาเจาะเลือดนะ เพิ่น เอามาเห็นบ่
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
เพิ่นว่าเพิ่นหนาวเพิ่นว่าจั่งใดนั่นล่ะเรื่องใด
ตัว นี่เพิ่นว่า
นี่ครับ
ออกจากถุงนึงแล้วออกจากถุงนึง
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เจ้าหยังมีบ่
ฮะ
เบอร์เพิ่นบ่มีบ่พูดได้บ่
ได้
ศูนย์
มากดเลยค่ะ น้ำหนักเพิ่นจักโลพ่อน้ำหนักเท่าใดคะ
ฮะ
น้ำหนัก
น้ำหนักจะเท่าไหร่จำได้บ่
หอย
ตะกี้เท่าไหร่
80
บ่ถึงดอก80บ้าบ่เอาสัก
น้ำหนักเท่าไรแล้ว
เอามานั่งบ่
นั่งไม่ได้หรอก
เอา 70ซะ70 71ก็ได้
ประมาณนี้ ถึง70แล้ว ดึงบัตรออกเลยค่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่น เขาบ่ค่อยอยู่บ้านดอก
เอาบัตรมาใหม่
ของผมเท่าใดหนอมั้งจัดให้จักบาทนะ อันนี้เสียเงินบ่เนี่ยบ่ได้เสียเนาะ ตอนแรกก็บ่ขึ้นครับเปิดบ่
แม่ค่ะกดสีแดงให้มันขึ้น00ก่อนค่อยจ่าย
อ๋อจั่งซี้62พอประมาณ6 65มั้ง65บ่ประมาณนั้นล่ะหรือถึงบ่ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ
ฮะ
มาปีละเทื่อบ่
ว่าเสีย ว่าอยู่นี่ว่าอยู่นี่เขากินกิน
อ๋อ บ่วิพาซาเล้งมาเลยบ่
ว่าขึ้นรถลำแล้วมา
ระวังเลยโอ
นั่งข้างห้น้าด้วยสิ
เดี๋ยวถามเอกสารก่อน ได้แล้ว
อันเจาะเลือดเป็นยังบ่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อบ่
เลขอย่าง
แปลว่าคนบ่มี permit เขาลัดมาทุกมื้อนี้บ่ โอ้
เบาหวานนะบอกเบาหวาน อีหยังสิแซงเราอย่างนี้
ความดัน
อ๋อ
เห็นมาข้างใด
ทางไรก็ได้ทางนี้
ข้างนี้เอาข้างนี้
เอาข้างนี้ครับผม อืม
เอาแขนมา เอาวางลง
เอาแขนลงมาลง
แขนมันขึ้นบ่
ยกขึ้น แบกขึ้น
เป็นไร
เดี๋ยววันแล้วค่ะ
อืม ตัดผมไม่ได้บ่ได้เด้อ กลับไปตัดผมเอา ผมยาวแฮงล่ะ
ตัด วันนั้นตัดอยู่วัน นี้ก็วัน
เป็นหยังมันอยู่
ปากข้างลงสว่าง
ผู้ใดก็ตัดให้พวกเอกบ่หรือไผก็จะว่า หรือว่าอันน้าบาน
มันพอกโล
พ่อบอกโดตัดให้
ว่าไปตัดอยู่อัน ว่าข้างอันลงสว่างนะ
เออจักบาทอะมันเป็นหั่น
จักกูหัว
หนาวเนาะ เอาให้แล้วแต่กระสอบมันผักยา ให้ได้กินแต่10เม็ด
เอาไว้ด้วย
กระสอบได้บ่
เอาอยู่
<laughs> อันนี้เพิ่นจั่งใดเพิ่นว่าเว้ากับไผว่าหั้น บ่ พี่น้องครับผมวันนี้ผม มีโอกาสเนาะ ปีละครั้งนะครับ ผมได้พาพ่อน้าพ่อเลี้ยงผมนะครับนั่นคือ พ่อเภานะครับบัวใหญ่นะครับก็เป็นพ่อเลี้ยงที่ผม อยู่กับเพิ่นมาแต่น้อยนะครับเนาะตั้งแต่ขวบ2ขวบ3ขวบเนาะ ก็ ผมก็ เป็นลูกกันลูกกำพร้านะครับลูกกำพร้าพ่อผมตายตั้งแต่ผม2ขวบนะครับ2-3ขวบนะครับนะ เพิ่นก็ดูแลผมมากับพ่อ กับแม่นะครับกับน้องนะครับ จนผมใหญ่แล้วเนาะ นี่เพิ่นก็มีโอกาสมารับยาอยู่ที่ ตำบล เรียกว่าอัน บริการ บ้านตบหูนะครับ วันนี้วันหยังวันอังคาร พุธ พักกลางวัน
โอ้มื้อนี้มาซาเล้ง
<laughs>
ปีกายมารถ
หกล้อ
โอ้
โอ้ย
ข้างไหนข้างนี้เนาะค่ะ
ทางไว้ก็ได้ เจ้าจอให้ตะกี้
แม่นๆค่ะหนูก็ขึ้นไปเทิงรถ
ขึ้นทั้งรถเราขึ้นทั้งรถเราเนาะ
ปีนมาได้อยู่บ่สิเอาแขนวางนี่ จ้า เดี๋ยวๆๆ
แต่ก่อนเจ้าตัวมาจออยู่ข้างหน้ารถเรานั่น
แม่นค่ะปีกาย หนาวบ่ค่ะเอาผ้าห่มตุ้มมาเลย
หนาวแล้ว <laughs> หนาวสิเนาะ
เส้นมันใหญ่
อ่า
จะตีมือเด้อ ได้เส้นนี้ได้เด้อค่ะ เส้นนี้ตรงกว่า ตีมือได้สวย เอาค่ะ28มาหาหมอเด้อค่ะให้เขาพามา อยู่นี่แม่นค่ะ
28
มาอั่นฟังผลเลือดตัวสิเจาะมื้อนี้ล่ะแล้วก็ พบแพทย์เอายา ให้เขามาส่งไว้ก็ได้ค่ะมีข้าวต้มอยู่มีข้าวเที่ยงอยู่อยู่อนามัย
อ๋อ
ฮอดเวลาจั่งให้เขามารับ
อ๋อ แล้ววันนี้
เอาไปใส่ลาบ
เรียบร้อยค่ะเจาะเลือดอย่างเดียว
พอให้กินยังได้
เออไปเมื่อใดค่ะมากินข้าวได้
เอายาบ่บัดนี้เอาหยังบ่
สมมุติเด้
เอายานะเอายาให้ในเด้อ
ยาหยังค่ะ
ยากินละ
ยาแก้อิหยังค่ะยากิน
อืม
แต่ยาบ่ได้เด้ยาความดันมื้อนี้ค่ะหรือยาเบิดแล้วบ่ค่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่นเด้ยาอิหยังแหน่
ยากระจวดอ่ะ
ฮอดอยู่บ่วันพฤหัสหน้า
ฮะ
มันยาเบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่ยาเรื่องใด
มันฮอดบ่ค่ะ
วัดพระหัสบ่
จ้าพฤหัสหน้า
หอดอยู่หรอก
เออจังเอาค่ะพฤหัสหน้า
อ่า
เมื่อเลยค่ะ
เอาบัตรเฮาบัตรอิหยังสมมุติเนี่ยไส เอาคืนบ่ล่ะ
หอยพระเจ้าไว้เนาะ
สมุดเก็บไว้ค่ะเก็บไว้
ฮะ เก็บไว้ ให้ทางเก็บไว้เห็นบ่โอเค
กินยังไงล่ะบ่วันนี้
โอเคครับผม ถึงใจไปยังเนาะบุหรี่อีกเนาะ
เออเอาเดียว
ว่ามีกาแฟบ่อันพ่อ อ๋อ
พุทธว่าก็ยังสิกินอยู่ในเรื่องเงี้ยขึ้น
กอดพ่อผมนอน
ไม่ใส่หาหมอบ่ หาหมออนามัยบ่
แบน
แม่น อันไปตัวเดียวจอเดียว
อ๋อ
โอ้ ครับ ตัวนี้
เอาให้สมมติ
เขาบอกให้มากเขาว่า
เขาว่าให้ไปเอาอีกไปอีกไม่ได้ละ ดิ่งแต่เนี่ย
ยันไว้
ขอไปสิมึงขอไปสิมึง
เอารถเดี๋ยว
แน่เตะเตะ
เดี๋ยว จะไปแล้ว ปล่อยเต้
ปล่อยดินเลยไปเลยไปเลยเข้าจะไปเอาปล่อย
กูเรื่องนี้ไปกูเรื่องเดี๋ยวบอกเว้ย
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเขาสิจมไป
ว้ามันต้องหรอกจะปล่อยเมื่อที่ละปล่อย
โอ๊ย เขาปล่อยไป ห่วย
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยผมว่าปล่อยมันถึงแขนเราอยู่
ปล่อยไปเขาจมขืนไปแจ้งคนนั้นคือว่าไปเอง เจ้าของเบาบ่ โอ๊ย
แม่งเฮ้ยของมึง
โอ้ยกูเรื่องดีกว่ากูเรื่องถึงอายุ
แม่นแล้วมึงดึงกูมามึงก็บ่ถอยหนีเว้ยมึงดึงกูมามึงบ่ถอยออกเว้ย
โอ้ย
ดึงกูมาอยู่แต่ว่าบ่ถอยออกกูสิลงใจ
เจ้าของสอนเจ้าของดึงไว้เจ้าของกดไว้ดึงจับจังสิมันสิได้ โอ้ย แก้คนนั้นคือมันย่างคือเองค่ะสิโพดป้านั่นฉันบ่ให้เขาซอยไปน่ะ
ดึงมาบ่ถอยออกเว้ย
เขาดึงไม่ได้เจ้าของดึงไปมันสิไปได้เถื่อ โอ้
โอ้ยกู
ไปขับรถไปเอาบักหมี่ให้พญานาคแล้วตัดไปหานะเอามาก่อนก่อนรถไปส่งเพิ่น
ตายไปเลยมาอันล่ะ
ตัดไปหาในตัวมันล่ะได้แค่เหมามันสามหน่วยเอาใส่มาเลย
โอเคโอเค
ส่งเพิ่น ขับมาหาใส่อะไรมา